ข้ออะไรอ่ะ
ฮะ
ข้อทำอะไร
เบรกล็อก
เบรกล็อก
เบรกล็อก น้ำมันแข็ง ออกเกือบไม่ได้ต้องได้ใช้ตัวตะกุยนี้ เนื่องจากว่า ล้อทั้งหมดอะสปินยกเว้นล้อนี้แข็งครับเมื่อคืนจอดข้ามคืนแล้วมันกลายเป็นฝน มันก็เข้าไปล็อก ตัวนี้ช่วยได้ผล
อืม
ตะกุยออกมาจากตรงนู้นอะ อันนี้มาดูน้ำมัน น้ำมันในถังอะไม่เป็นไรเหลวอยู่เพราะเมื่อคืนใส่น้ำน้ำยากันแข็งมันไปแข็งหน่อยไหมแข็งตรงกองแยกน้ำมาดูความขุ่นของมัน
โอ้ใช่ใช่ปกติมันจะเป็นเออใสๆเห็นเออใช่
มันจะเป็นใสๆแต่เนี้ยมันเริ่มขุ่นเป็นไขเจลเขาเรียกว่า gel up นะครับคือมันเป็นเหมือนเจล
เออ
มันไม่ถึงขั้นแข็งเหมือนน้ำแต่มันจะไปเกาะตามกองแล้วก็ไปบล็อกทางเดินครับทำให้รถเริ่มกระหายน้ำมันนะ ตอนนี้ผมมีน้ำยากันแข็ง ใส่ไปแล้วสองขวด ถ้ารถยังไม่ดับใส่ถังน้ำมันครับแล้วก็ให้ให้มันติดเครื่องไว้สักสิบห้าทีให้มันดูดน้ำมันไปใช้ก่อน หวังว่านะหวังว่า จะแก้ได้ ถ้ามันแข็งขึ้นเรื่อยๆต้องถอดกองแล้วก็ใส่เข้าไปในกองครับให้มันเอาออกแล้วก็เปลี่ยนกองใหม่นะ
เอ๊ะหน้าหนาวนี่แข็งได้แข็งดีแข็งทุกอย่าง แต่อันนึงคือบ่แข็งวะ ยกเว้นห้อมไม่แข็ง
นี่ จ่ายตัวมันเองแล้ว
อ่า
รอบเดียวเท่านั้น วันนี้วันอาทิตย์ถ้าไม่งั้นนะ เรียกรถลากหมดเยอะ
เออ เออหน้าแดงแล้วจมูกแดงแล้วเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวไปถอดฝั่งนู้นก่อน
อ่ะไปไปถอด มือเริ่มแข็งแล้วเนี่ย เย็น เดี๋ยวน้ำแข็งกัดมือ ปลายนิ้วเริ่มชาแล้วเนี่ย เย็นมากทุกคน ลบยี่สิบนะคะตอนเนี้ย เห็นแดดจัดๆอย่างนี้โอ้โหนี่แหละตัวดีเลย ท้องฟ้าเปิดความเย็นความเย็นมันก็จะ เย็นจัดกว่าเดิมอีกไม่เหมือนตอนเวลาหิมะตกนะหิมะตกนี่อุ่น ว่ะ เออ ใช้ได้ผลนะที่ตะกุย เย็นไม่เย็น อะไร
ชีวิตเมืองหนาวครับ มันก็จะประมาณนี้ ใครบอกน้ำมันไม่แข็ง ขุ่นเลยฮะ ขนาดใส่น้ำยานะ มันจะน้ำยากันกับน้ำยาที่แข็งแล้วครับที่ช่วยแบบฉุกเฉินนะแต่ใส่มากไม่ดีแล้วไม่ดีต่อหัวฉีด แต่ว่ารู้ว่าเนี้ย แม่งเป็นประโยชน์มาก ดีนะที่สั่งมา ไม่งั้นขี้หมูขี้หมามาจ้างเขาลากวันอาทิตย์อย่างนี้โดนเป็นเป็นหมื่นแน่ครับหมื่นหมื่นกว่าแน่
แค่รถลากมันล้อขยับนี่ก็เสียตังค์แล้ว <laughs>
ดีนะว่ามาเผื่อเวลา ที่จะไปรับงาน ไม่งั้นแม่งงามหน้าเลย เป็นชั่วโมงนะ กว่าจะออกได้อะ
ดีมาก เป็นการวางแผนที่ดี ไปรับงานกี่โมง
ต้องขับชั่วโมงนึงเนี่ย
เออ
บ่ายโมง
ถ้าว่าออกใกล้ๆเวลา
ล้อล้อหลังฉันหมุนหมุนหมุนหมดนะ ไม่ไม่ล็อกนะ เดี๋ยวขับตามหลังแล้ว make sure ดูอีกทีว่าไม่มีล้อไหนสไลด์นะ
ไม่มี
เดี๋ยวเบรกเดี๋ยวยางแตก
ดูหมดแล้ว
โอเคไปขอตัวรีบไปรับงานแล้ว เฮ้ย
ของเก็บหมดหรือยังบนรถอะ
เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบภูมิใจมากที่แบบ สั่งของมาไว้ติดรถนะฮะพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินนะ แม่งช่วยได้เยอะเลย แล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วยถ้าหาช่างแม่งยุ่งยากแน่ คิดดูถังแก๊สผมแข็งอ่ะจุดไม่ติดอ่ะ
อืม
ถังแก๊สเพื่อจะลองมาละลายเอ่อดำเบรกอ่ะ
แก๊สยังแข็งอะโพเพนเหรอ
เออต่อไปต้องซื้อน้ำยาแอลกอฮอล์เยอะๆเออที่ฉีดกระจกอ่ะ ราดแม่งผ้าเบรกอ่ะทิ้งไว้พักเดียวหายเลย
โอ้ยไปไปเท้าแข็งเท้าชาเลยเนี่ย